สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องทางช่องสาวลาว ชาแนล มื้อนี้เสาเข่งก็ไปหาหน่อไม้กับสาวกุ้งเนาะพี่น้องตอนไปเสาเข่งก็บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง เสาเข่งก็สิมาปอกหน่อไม้ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้ได้แต่หน่อไม้ไล่เด้อพี่น้องไปหากับสาวกุ้งเนาะสาวกุ้งเพิ่นก็ได้หลายอยู่ เมื่อวานนี้เสาเข่งก็ไปลงคลิปพี่น้องก็ เป็นจั่งใดคิดฮอดกันอยู่บ่เนาะ นี่ หน่อไม้ไล่พี่น้องมีแต่หน่อไม้ไล่มื้อนี้ เสาเข่งสิมาปอกหนึ่ง นี่พี่น้อง เสาเข่งบ่ได้สอบเอาเนาะแบบหักๆใส่กระต่ามาเลยพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เด้อ นี่ มีแต่หน่อไม้ไล่พี่น้อง กาบมันเสาเข่งก็สิเอาใส่กระต่าเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน่อไม้ว่าหลายส่ำใด นี่ มีแต่หน่อไม้ไล่ล้วนๆเลยพี่น้องเราก็สิมาปอกกันเลยเนาะ
ที่หนึ่ง
หนึ่งเอา เราสิใส่ใส่เนาะกาบมันนี่
ด้วยกระตาปุ๊บ ล้าง
ขาวอยู่ โอ้ยมีดเพิ่นก็ได้
หลอกหอดใส่อันนี้
เลาะแต่นอนฮอดในก้นพายเราหั้นนะ ก้นพายนะ ลงในห้องก็น้อยเดียวนะเพิ่นย้านนะ ย้านโทรศัพท์เสีย
ความเบื่อเขาก็หอดมัน
โอ้ไม้ตัวนี้สับเลย สินึ่งเอาบ่ได้ต้มดอก ต้มมันน้ำจืด ว้ายตกตะล่างอะเนาะ
ตักให้ซอยข้างล่างนะ
มื้ออื่นมันก็มาแหล้ว
มาแล้วก็เรื่องเหนือ
บ่มาบ่นี่ มีดบ่อยากคมพี่น้องเอ้ย แหนงอะ เราเอามานึ่งน้อยๆก็เอาโลดเนาะ คะแนนมันอ่อน
สองแสนแปด หนึ่งร้อยแปดสิบ ร้อยแปด สิบ ไปหากับคุณตา พ่อบนหนึ่ง
ก็พอหั้นแหละ ฝนบ่ตกสองมื้อแล้วเดะนี่เนาะ มีแต่หน่อไม้ไร่พี่น้องเอ้ย เขาบ่ได้หาขาย รถตลาดก็แล่นบ่ได้เนาะ เขาเจ้าล็อกดาวน์เลย ก็เลยพอได้แหน่ คันเขาหาขายบ่ได้ส่ำนี้ซ้ำ ไปคราวเดียวหนึ่งเดะนี่ ไปแถวโนนเที่ยงนี่แหละพี่น้อง นี่ แสงมันแรงโพดมันก็เลยอยากเหลื่อม
มันจะหามาอีก หนึ่งโลละกินรถ
เบิดนั่นติ เอาลงวัดหั้นเดะ แล้วก็กินหน่อยเดียว ลงจั่งหา
ถือว่าอยากเอามากิน
เจ้าสิไปหาอีกแล้วนะ
เอา
โอ้ มีดก็ได้ มีดบ่คมแรงอันนี้ นี่ ตัวนี้ใหญ่อยู่ นี่ มีขนนะสิเนาะพี่น้องหน่อไม้ไล่ คายได้ขนเลย ข้าวอยู่หน้าเสาเข่งกะหากะถอกพี่น้องเอ้ย หากะเริ่มยายแล้วยายห่วงแล้ว ยังบ่ได้ถอกเบิดดอก ทักทักทายสบายดี เอฟ ซี ใหม่และก็ เอฟ ซี เก่านำเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวเข่งเด้อพี่น้อง กดติดตามหลายๆแห่งดีเนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นบ้องมันเนาะ มีดบ่คมพี่น้องเอ้ย หักบ้องมัน อยู่เทียงคนเดียวพี่น้อง อยู่อยู่กับน้องสาวหลานนะ แต่ว่าแบบ เพิ่นนอนพี่น้อง แม่เพิ่นก็ไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหามาตื่มสักเพลงแหละเพิ่นว่า อยู่เป็นจั่งใดเนาะ อยู่ฝั่งไทยฝนตกอยู่บ่พี่น้อง อยู่ลาวนี่หยุดตกแล้ว หยุดตกสองสามมื้อเลย วานนี้สาวเข่งว่าสิลงคลิปก็บ่ได้ลงพี่น้องเอ้ย ยากหลาย ถ่ายแล้วผัดว่า ไปกดลบพี่น้อง ถ่ายแล้วแล้วก็กดลบ ก็เลยบ่ได้ลงเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายวานนี้ค่ะ เบิ่งแล้วก็คอมเมนต์เว้ากันได้เด้อพี่น้อง สาวเข่งก็ตอบทุกคอมเมนต์เนาะ ถ้าแบบว่า ถ้ามันเห็นมันหยังหั้นนะพี่น้อง ถ้าเห็นมันแจ้งเตือนมันขึ้นสาวเข่งก็ตอบทุกคอมเมนต์เนาะ คนใดที่สาวเข่งบ่ได้ตอบสาวเข่งก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ เพราะว่าอั่น YouTube สาวเข่งบ่รู้เป็นหยังคือสาวเข่งว่าแหล้วเนาะพี่น้อง เวลามันแจ้งเตือนเข้ามาแหลสาวเข่งกดเข้าไปแล้วบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เวลาเรากดสิเข้าไปตอบหั้นนะมันบ่เห็น แต่ว่าตอนแจ้งเตือนน่ะเห็น สาวเข่งก็บ่รู้มันเป็นนำหยัง เฮ็ดบ่เป็นเนาะ บ่แม่นว่าบ่อยากตอบเด้อพี่น้อง ตอบทุกคอมเมนต์เลยเนาะ สาวเข่งตอบทุกคอมเมนต์ถ้าเห็นนะ ก็มี เอฟ ซี หลายคนเนาะพี่น้อง อั่นทักแชตเข้ามาถามสาวเข่งหรือว่าคอมเมนต์เนาะว่าสาวเข่งมีแฟนหรือบ่พี่น้อง ก็ยังบ่ทันละมีเนาะ หาอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีไผอยากลมดอกเราผู้ร้ายเนาะ ยังบ่ทันละมีดอก ขี้ร้าย ผู้ร้ายเกินเขาเลยบ่อยากลมพี่น้อง ยังโสดอยู่เด้อตอนนี้ นี่ ใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง คายมัน คันบ่ใส่ถุงมือนี่ มันปักมือคักๆพี่น้อง สาวเข่งนึ่งหน่อไม้แล้วสิย่างไปหาสาวกุ้ง ตอนนี้สาวเข่งก็ปอกแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่หน่อไม้สาวเข่งได้บ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้องบ่ปอกแล้วเนาะ เราก็สิมาจักกันเลยพี่น้อง นี่เฮ็ดแบบนี้เนาะ ตัวน้อยๆก็เฮ็ดสองอันพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้หาต้มเนาะหาหานึ่งเลย เอาใส่ถ้วยดีกว่า นี่พี่น้องผ่าแล้ว ตัวน้อยที่เขาก็บ่ผ่าเนาะ ผ่าสองอัน พอล้างน้ำออกพี่น้องก็ว่าคายมันยังติดอยู่ในหน่อไม้นะ หนึ่งเฮาก็สิบ่เฮ็ดตอนน้อยคือแกงเนาะพี่น้อง ก็แล้วแต่เป็นบางคนเนาะบางคนก็มัก มักแบบ ซอยน้อยๆคือแกงแต่เซาเข่งบ่มักว่าซั่นเนาะพี่น้อง เฮ็ดตอนใหญ่ๆโลดมันจั่งกินคัก ตัวน้อยสิเฮาก็บ่ผ่า ตัวใหญ่เฮาก็ผ่าสามอัน ตอนนี้เสาเข่งก็ได้ผ่าหน่อไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันน้อยแบบนี้เสาเข่งก็สิบ่ผ่าเนาะสิผ่าแต่อันใหญ่เนาะพี่น้อง บ้องมันก็ตัวได้ใหญ่เสาเข่งก็ผ่าตัวได้น้อยก็บ่ได้ผ่าเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้แม่เสาเข่งไปหาเนาะพี่น้อง มีแต่ยอดใหญ่ๆได้เพิ่นได้ ต้องจะไปบ่อนคนบ่ได้หาเนาะ
เอ้าว่าไปมันเจ้าเห็น
ว้าพี่น้อง มีแต่หน่อไม้ไล่ใหญ่ๆ มีแต่อันใหญ่ๆพี่น้องโอ้ ป้าโธ่ หน่อไม้ไล่ล้วนๆเลยนี่ เจ้าสิต้มนะแม่
ต้มต้ม
ป้าพี่น้อง ใหญ่อีหลีนี่ โอเคเนาะพี่น้องสะเข่งก็สิไปผ่าหน่อไม้อีแม่ต่อเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นหากะมาแต่หาเนาะ อันนี้น่าสิต้มเพราะว่ามันยอดใหญ่พี่น้อง ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สะเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งแหน่เด้อและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวลาว ชาแนล นะพี่น้องสบายดี